สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับ ก๊อฟเกม Channel นะครับ หลายคนถามมาว่าจอย PlayStation สี่ ครับ เวลาที่แบตหมดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเวลาชาร์จเนี่ย เราจะรู้ได้ยังไงว่า จอยชาร์จเต็มหรือยังหรือว่ายังไม่เต็มครับ ง่ายๆครับ เรามาดูสังเกตจอยนะครับ จอยด้านบนนะครับจอยอันนี้คือจอยข้างบนครับ จอยข้างบนจะไม่มีสี จะไม่มีไฟขึ้นนะครับ จอย คือมันเต็มแล้วเราเสียบชาร์จอยู่แต่ว่ามัน มันไม่มีแสงไฟขึ้นนะครับหมายถึงว่ามันเต็มแล้วครับส่วนจอย ด้านล่างเนี่ย จะเห็นแสงสีส้มนะครับ อ่า จะมีแสงสีส้มกระพริบอยู่ตลอดอย่างเงี้ยครับหมายถึงว่า มันกำลังชาร์จอยู่ครับคือมันยังไม่เต็มฮะ นี่ครับมันจะกระพริบอย่างนี้ถ้ามันเต็มแล้วนะครับมันจะอ่ามันจะเป็นเหมือนข้างบนครับจะไม่มีไฟข้างบนจะไม่มีไฟ ครับผม นี่ครับสามารถชาร์จได้กับไฟ กับชาร์จกับเครื่องเพลย์เลยก็ได้หรือว่าเราสามารถชาร์จกับ พี ซี ก็ได้ครับเนี่ยผมต่อสาย ยู เอส บี มาครับ โดยผมจะมีแท่นชาร์จที่ซื้อมาต่างหากอ่าสั่งสั่งได้มันมีหลายอย่างครับมี เอ่อผมสั่งมาจาก Lazada นะครับ ก็ใช้ดีครับสวยด้วยครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจบคลิปเพียงเท่านี้คง แก้ข้อสงสัยให้กับทุกคนได้นะครับสวัสดีครับ